โอ้โหทำไมคนมันเยอะขนาดนี้เนี่ย อุ๊ย <laughs> ชิบะกอยแน่นนะ แทบจะปลิวไปกับสายลม ชิบะขาสั่น พอดีว่าผมกลัวความสูงครับพ่อเกาะไว้แน่นะลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินอาหารเม็ดข้างล่าง โอ้โหทำไมคนมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ย มันเกินไปหรือเปล่า นี่มัน Paradise หรือ Boot Camp เอ้ย ชิบะขอปืนหน่อย โหยิงกันเต็มเลยครับ ไม่น่ารอดแล้วว่ะ ว้าว อ้าวน็อกเฉย โห มาเกมแรกก็จะไม่รอดละ ซ้ำอย่างเดียว ไหนมีอะไรบ้างเพื่อน ไม่ได้ซ้ำนี่หว่า เมื่อกี้เรายิงเพื่อนเขาครับ นี่ไงสองกล่อง เจอกัน ขอยาหน่อยได้ไหมใจเย็นนะลูก รอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อหาอาหารเม็ดให้ อุ้ย อุ้ยนี่มันเหลี่ยมว่ะ เหลี่ยมเหรอเจ้ามนุษย์ไปแล้วชิบะบกพวกมนุษย์เฮ้ยเพื่อนเขามาชุบแล้ว อุ้ยอีกา เอ้า โอ้โห กดซูมไม่ติดเฉยโอ้ย เรียบร้อย อุ้ยเพื่อนเข้ามา อ้า เฮ้ย <laughs> รอดได้ไงวะ เฮ้ย ดูดิ ดูเรื่องผมดิชิบะไปไหนครับ เอายาไปพ่อหน่อยพ่อไม่มียาแล้ว สำหรับใครที่อยากจะได้น้องหมาชิบะสุดเท่ น้องแมวสุดน่ารัก หรือว่าพี่หมีเท็ดดี้นะครับ สามารถเติม ยู ซี แพ็กเกจสุดคุ้มจากทางวิสาหเกมมิ่งได้นะครับ ตอนนี้มีบริการเติม ยู ซี ราคาพิเศษให้กับสายเติมด้วย เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ เพราะว่าใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ว่าจะเติมทาง ไลน์ ทางเพจ หรือว่าทาง ไลน์ Shopping ก็มีให้บริการแล้วนะครับแค่แอดไลน์ไปที่แอดวิสามีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึงวิสาเกมมิ่งใครมาวะเนี่ย โอ้โห นี่เรารอดได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ซ้ายมือยิงกันแล้วครับ ใครมันมาเก็บอะไรเนี่ย หมวกสาม โอ้โห เจ้ามนุษย์บอท ขอหมวกสามคืนเลย อ่า หมวกสามแตก โอเค ไปดีกว่าครับ เราจะไล่ยิงให้ยับ เราจะไล่ยิงพวกมนุษย์ให้ยับ เพื่ออาหารเม็ดของชิบะ เฮ้ย หายไปไหนอะเมื่อกี้อุ้ย เจอแล้ว เอาโดนลัด โอ้โห ใส่ red dot แล้วมันยิงยากอะ น็อก เอาตายเลย อุ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันล้าเราเนี่ย ไอ้มนุษย์ ไอ้มนุษย์อุ้ย อ้าว ตายเลย <laughs> ไอ้มนุษย์ประกาศมาล้านเรา โอ้โห ระเบิดหลุดมืออีก อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มีใครวิ่งมา โอ้ย เจ้าหมี เจ้าหมีเท็ดดี้ปะเนี่ย นี่มันเจ้าหมีเท็ดดี้หรือเปล่าทุกคน โอ้โหทำไมใส่ชุดแพงจังเดี๋ยวนี้คือบอทแบบใส่ชุดแบบแพงกว่าคนแล้วนะนี่มันชุดแรนะนี่ฮะไอหมี ใส่ชุดแรสมัยก่อนนี่อย่างแรชุดหมีน้ำตาเนี่ย ไปแล้วพี่หมีไปก่อนนะครับพอดีว่าจะพาชิบะไปหาอาหารเม็ดคือมันไม่มีชุดชิบะดิทุกคนก็เลยกลายเป็นพี่หมีกับลูกชิบะสวัสดีครับ มีใครอยู่เปล่าทำไมมันมูดแคมมันเงียบอ่ะ แน่ ใครยิงบอดหรือเปล่า แบบนี้ต้องไปดูหน่อย บอกเลยว่าเราไล่ยิงอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มีใครยิง คนนั่นหรือเปล่าวะคือมันยิงนัดเดียวเองทุกคน ไม่ใช่แล้ว
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยมันคนหรือเปล่าวะ ถ้าบอทมันต้องยิงแบบรัวๆอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะเฮ้ย <laughs> อยู่ไหนวะไม่มีกล่องศพเลย ผมว่าแบบ งูปะวะเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> มนุษย์งูต้นไม้เฮ้ยแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะไอ้ไอ้มนุษย์นี่น่าจะทำ TikTok นะครับโอ้โหนี่มันขึ้นมาได้ไงเนี่ยถามจริงมันขึ้นยังไงวะตรงเนี้ย ฮะมันขึ้นยังไงเนี่ย ก้อนหินเหรอ เฮ้ยเราโดนมนุษย์งูฉกว่ะแล้วเป็นงูต้นไม้ด้วยงูอะไรวะเนี่ยงูดาคอนด้าเหรอ มันน่าจะขึ้นตรงนี้แหละนี่ไงนี่มันยิงหลอกจริงด้วยผมว่าแล้วว่าแบบเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบ ยิงนัดเดียวอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่บอทถ้าบอทมันยิงกันมันต้องยิงรัวๆจนตายไง โอ้โหโคตรเนียนครับ ไอ้นี่มันทำคอนเทนต์แน่เลยนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจำไว้นะตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาทำบ้าง ระวังให้ดีนะทุกคน นี่มาดูน้อนกันแบบชัดๆโอ้โหดูเหมือนแบบหมาน้อยกำลังเกาะมนุษย์แล้วก็เหมือนจะปลิวไปกับสายลมให้ได้เป็นกระเป๋าเนี่ยเป็น skin กระเป๋านี่มันเข้าเลยนะกระเป๋าหนังชิบะเนี่ยโอ้โหโอ้ยแล้วมันใครมาลงอะไรวะเนี่ยฮะ นี่เรามี skin หนังอุ้ย เฮ้ยยิง flare ทิ้งเลยเหรอเพื่อน มีคนเรียก flare โอ้กี่ตีวะเนี่ย ตีเดียวเหรอ เหมือนจะอ้าวยิงกันแล้วครับน่าจะสองตีแล้ว เจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์อุ้ยข้างบนมีวะเนี่ยอุ้ยกระโดดลงมาแล้ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไอ้มนุษย์มีกันสามคนเฉยผมก็ว่าผมได้ยินเสียง อยู่นะ นี่ไงเป็นมนุษย์เผาเอาชิบะโดนไฟด้วยนี่ชิบะกินเนื้อมนุษย์ซะเราพาชิบะกินแบบเบลฟเอาชิบะเราไปไหนวะเฮ้ยชิบะ ชิบะเอ้า <laughs> ทำไมเนียนจังอะโอ้ตัวเล็กมากครับตัวเล็กจนแบบพอดีกับกล่องอะคิดดูดิ เก็บไปยังโอ้โห กรอซ่าอุ้ยแต่ว่า เอ ดับเบิลยู เราไม่มี scope อะไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะอุ้ยใครยิงอะไรวะ ไอ้ข้างหลังนี่มันอะไรวะเนี่ย มันเป็นมนุษย์หรือเปล่า ได้แล้วครับ เอ็กซ์ สี่ โอเคเดี๋ยวขอเล่น เอ ดับเบิลยู หน่อยแล้วใครวิ่งอะไรมาย่ำย่ำน้ำ อ้าวตีเขาหรือเปล่าวะใช่ไหมเพราะว่าตีเมื่อกี้เรายิงไปแค่สามนะ ขอ เอ ดับเบิลยู คืนครับพี่ พอดีว่าผมได้ scope ใคร ไม่มีคนวิ่งวะคนหรือบอทวะเนี่ย นอนงูทำไมเอาไม่โดนได้ไงวะ มนุษย์งูตาที่แล้วปะเนี่ยหัวแตกไปเลย ไปแล้วได้แค่ เอ็ม สิบสี่ พอ นี่มันบอทปะเนี่ย น่าจะบอทนะครับ โอเคปั๊มบอทสงสัยเกมที่แล้วตายไวอันนี้มันชุบกันได้ไหมเนี่ยมีคนไหม คานไปไหนเราไม่รู้ครับ มีเพื่อนเขามาชุบปะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาชุบกันได้ไหมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยได้คิวไหมไม่ขึ้นคิวนะไม่ใช่เขาชุบกันได้เหรอเนี่ย เออ <laughs> เราปล่อยให้เขาชุบกันปะเนี่ยฮะ เฮ้ยบอดร้านผมหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนไม่ใช่บอดร้านเราเหรอเดี๋ยว ไอ้บอดร้านเราปะเนี่ย ใช่วะ หลอนจากเกมที่แล้ว อ้าวบอดจริงๆด้วย เกมที่แล้วโดนบอทหลอก นึกว่าบอทครับแต่ที่จริงเราเป็นมนุษย์ ไปดีกว่าไปแล้วจ้าโอ้โห เอาไม่ขึ้นหลังคาเรียบร้อยครึ่งหลอด มีอะไรปะเนี่ยเปิดประตูอะไรเนี่ย ไปดีกว่าทุกคน เราจะไปตามหาเสียงปืนเหมือนเดิมนะครับถ้าเราเจอแบบเสียงแป๊ะๆเนี่ยคือผมโอ้โหเนี่ยแหละแป๊ะๆ เฮ้ย อะไรอะอักปะเนี่ย อุ้ย คนนี่ว่า เอ้า ไอ้นั่นยิงออกนัดเดียว <laughs> ยิงออกนัดเดียวเหมือนเราเลยมันบั๊กปะเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้คลิปที่แล้วผมก็เจอคนยิงออกนัดเดียวนะ วิระเบิดมา อ้าวอักปะทะกอซ่าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาคนเดียวเพื่อนไปไหน เฮ้ยเพื่อนไปไหนวะมนุษย์ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไมมาคนเดียวอ่ะเพื่อนเองไปไหนเนี่ยน่ากลัวจังเพื่อนไปไหน ทำไมมันมีเสียงอะไรออกชิบะนี่วะเฮ้ยชิบะมีเสียงคนวิ่งมา เอามีคนยิงกันวะ เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย มันใช่ปะเนี่ยหรือว่าบอทวะไอไอไอที่ยิงเนี่ยน่าจะคนแต่ที่วิ่งมาข้างหน้าเราไม่รู้คนหรือบอทชิบะให้กำลังใจพ่อเหรอ <laughs> เล็งไป เอามังคุดไปไปรับมังคุดมาชิบะ ไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะบอทนะไอคนนี้น่าจะคนยิงมาทางเนี้ย โหแล้วผมต้องไป ต้องเข้าวงว่ะทุกคน เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย รถอยู่ไกลอ่ะไปเอาไม่ได้ต้องวิ่งขึ้นเขาไปเลยครับ ถ้าวิ่งขึ้นเขาเขาจะเห็นไหมอุ๊ยเฮ้ย มีคนยิงคาแบบนี้ไม่อยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนนะพี่ชาย มีคนมาปะเนี่ยเฮ้ยมันวิ่งมาตรงเหตุชิบหายแล้วเนียนเนียนเนียนไปเนี่ยเนียนไปเนี่ย เนียนไปเนี่ยเฮ้ยใครวิ่งมา บอท ชิบหายแล้วบอทเปิดจุดโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยมันเคาะมาเจ้าวงมันเนิร์ด โอ้โห ไอ้นี่มันไอ้ไหนมันคุณภาพไหมเนี่ยมันเลงกันวะ เลงอะไร โดนไปนัดหนึ่งเจ็บอยู่นะ เหมือนจะคนละตี้อะทุกคน คนละตี้แน่เลย <laughs> อ้าวนั่นไงยิงกันแล้ว ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเอาไปไหนแล้ววะ อุ้ย อ้าวโดนยิง โดนยิง เฮ้ยคนละตี้กันด้วย ไอ้นี่มันไม่ได้อยู่แถวนี้นะเสียงมันอยู่ไกลมากเลยอะ มันอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยครับ น่าจะอยู่ตรงข้ามนะ มันจะเจอคนอื่นดักกันอีกประเด็นอ่ะไม่ใช่อะไรนะ เขาเข้าวงมายังวะเนี่ย โหนี่ผมแบบเล่นแบบขอบวงจัดๆเลยนะ แต่ว่าไม่อยากไปแล้วอะ เฮ้ยแล้วใครมานอนเลยเนี่ย งู งูเยอะด่านนี้งูเยอะขนาดงูบนต้นไม้ยังมีเลย <laughs> รอบที่แล้วเรายังโดนงูบนต้นไม้ฉกเลยไอ้แง่งๆแบบนี้น่าจะได้นะปีนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้แง่งสองต้นนี้ก็เหมือนจะปีนได้นะเนี่ย เสียวเหมือนกันนะ เออแบบปีนหลังคาใช่ไหมแล้วก็กระโดดลงไปตรงต้นไม้อย่างเงี้ย มันก็เนียนนะ ผมว่าเราจะโดนหนักกว่าเนี่ยวิได้กระสุน ต้องว่ายน้ำปะ โอเค ขออนุญาต ดำน้ำไปแบบเกาะพีพีโอ้โหที่บ้าขึ้นมาจากน้ำโอ้ยบ้าเอ้ยต้องยิงก่อนวะวิติดเลย วิเจอแล้วหูเต็มเข่าเลยทุกคน เฮ้ยมันนอนอะไรวะมันนอนอะไรวะอ้าวไม่ใช่ นอนนอนอุ้ยอุ้ยโดนเอ้า ผมยิงคนนี้น็อกแล้วไอ้คนเมื่อกี้ตรงสะพานมันใครวะ <laughs> เรายิงตี้นี้น็อกใช่ไหมคนหนึ่งและไอ้ตรงสะพานเป็นวันแมนแล้วก็มาโดนไอ้ตี้นี้เก็บ โอ้โหนี่มันงูกินหางไอ้บ้าแล้วเป็นวันแมนด้วยกันทั้งคู่ทำไมไม่ช่วยกันเนี่ยทำไมไม่ร่วมมือกันรูไอ้พวกนี้มาโอ้โหแล้วชื่อเหมือนกันอีกมันมากันเป็นแคนเลยบ้าเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหพอสองเกมพอนะครับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมนะทุกคนใครอยากได้น้องชิบะหรือว่าน้องแมวหรือว่าน้องหมีเท็ดดี้ก็ไปเติมมาได้นะครับกับทางวิซ่าเกมมิ่งนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม